วันเสาร์กลางคืน วันนี้ที่สดใส อู้เรนโบว์ด้วย สภาพอะไรเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวค่ะโอ้ บรรยากาศใหม่ โอ้ เออ เมื่อกี้มีคนให้ งั้นก็โอเคเลย เดี๋ยวให้อันนี้
เมอเมอกินผิดสี
อ้าว
โอ้ย
โอ้กินห้าสี อ่า อันนี้ขึ้นไป อันนี้อ่า เมล็ด เมล็ด อืมเออไม่ถึง มันถึงไหมอ่ะ ถึง โอเค วันนี้นี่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 โอ้อ่ะ นี่จะให้ผลใหญ่นี่ ก็คือ ตัวนี้อันนี้ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้เอ่อ ม่วงสา
เด็กดำตัวน้อยน่ารักจัง
ม่วงสามสามสิบสามกิโล
โอ้ยตุ๊กตาเลยอ่ะ
โอ้ my gosh พี่ อะไรคนไหนอ่ะ
ช้อนอยู่ไหน
ไม่ใช่ นี่ไงเลดเฟน
มา
ครับ
เอาช้อนหน่อยนะ เอ้ยช้อนหน่อยเลย
อะไรเหรอ
ช้อนก็ตรงนั้นไม่มีเหรอคะ เอาช้อนให้พ่ออันนึง
โอ้ลงมาต้อง เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคไปกินหาช้อนอยู่ รออีกวัน รอแอดเพื่อนก่อน
ต่อ
เอสปอ แอดเพื่อนก่อน
ห้องเช่าน่ารักจัง
ถือกระเป๋านะลูกอย่าลากมัน หนูอยากได้อันใสๆโอ้โถไม่เอาหน้าวันนี้แม่ไม่มีเวลาคุยเรื่องนี้เข้าใจไหมโอ้เบนนี่ฉันขอโทษนะฉันไม่วันนี้ฉันไม่มีอะไรให้คุณจริงๆฟันคุณหายไปไหนอ่ะขึ้นรถไปเลย ขึ้นไปแล้วรัดเข็มขัดด้วยล่ะ ฉันมีอยู่แค่นี้เลยโอเคไหม
ขอพระเจ้าอวยพร
อย่าเอามันไปซื้อเหล้านะ
ฉันเลิกดื่มแล้ว
โอ้ โอ้ก็คือเธอให้ตังค์มันได้แต่จ่ายค่าเช่าฉันไม่ได้เนี่ยนะฉันละโคตรจะเบื่อเธอเลยฉันกรอกหนังสือขับไล่เธอเสร็จแล้ววันนี้ฉันจะได้เงินและเอ่อมีช่วงพักตอนสิบโมงพอถึงเวลาพักแล้วฉันจะบึ่งเอาเงินมาให้คุณเลยค่ะฉันสัญญาไม่งั้นลูกของเธอจะถูกโยนไปทิ้งไว้ข้างถนน
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
บอกให้เขาลดเสียงเพลงลงเพื่อให้ลูกฉันหลับสบายตอนดึกได้ไหมคะโอ๊ยไม่เว้ยเขาจ่ายค่าเช่า ยังมีหน้ามาขออีก
กลัวแรดคูนมาจะขโมย
ขัดด้วยนะ
และ และ คูณ คูณ
อ๋อ เราถึงแล้ว เอาล่ะลูกรักวันนี้แม่จะได้เงินโอเคนะ
กลัวแรดคูน มาขโมย
และแม่จะมานี่เอาเงินค่าอาหารมาให้ลูกจะได้กินพร้อมคนอื่นๆน่ะดีไหม
สัญญานะคะ
สัญญาจ้า มาเถอะไปเร็วสายไม่ได้นะ รักนะ
รักแม่ค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
แรดคูน อยากร้าน และคูณหน่อย ก็มี อ่ะสิบไป ไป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 สิบสิบ สิบบาทไม่ใช่สวนสวน
ถ้าเธอไปแถวๆนั้นก็บอกเธอให้โทรหาฉัน ฉันพยายามติดต่อเธอตั้งนาน
ไม่ใช่
ได้
เป็นกล่อง
วันแรกของเดือนทีไรวุ่นวาย
อะไรนะ
แองเจล่าโทรมาลาป่วย
มะม่วง
ฉันก็เลยมีเครื่องว่างตั้งสองจุด เพราะงั้นรีบไปทำงาน บอกให้รีบไง ทำไมยังเดินอีก บ้าเอ้ย
โอ้
นี่คือนายจะโดนโค่นน่องแบบนี้เลยเหรอ คนต่อไปเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ โอโออ่ะอ่ะอ้าวแล้วผมกดอะไรเนี่ย เอ้าแล้วผมอัดวีโอไว้อยู่เหรอ What
เอ่อ ขอโทษด้วยค่ะคุณซื้อของบางอย่างในนี้ด้วยบัตรแม่ลูกอ่อนไม่ได้
ตรงจานตำนาน อ่าฮะ
ฉันก็ใช้แบบนี้มาตลอด
สุ่มไปเรื่อยๆ
ฉันไม่รู้ว่าใครทำให้คุณแต่ว่าเราไม่อนุญาตให้ใช้ค่ะ
อันนี้อ่าสุ่มไปเรื่อยๆ
เธอเป็นใครตำรวจตรวจบัตรหรือไง คุณต้องจ่ายสามสิบแปดดอลลาร์กับยี่สิบแปดดอลลาร์แม่มึงอะเอาบัตรฉันคืนมาไปเถอะ
อืม ไปละ ไม่ใช่เลยเลย และคุณและคูณ
อะไรเนี่ย เก็บกวาดสิ
ไม่มีเล็กคนโต
เดี๋ยวก็มีคนมาลื่นล้มใส่มันหรอก เร็วๆเข้าสิ เร็วๆเข้า เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอกลับมาครับทุกท่านครับ
ไม่มีและคูณน่ะ
เดี๋ยวเธอรีบกลับ
และคุณเอามาจากไหน
อีนั่นทำเธอหรือเปล่า ไม่ ไม่เป็นไร
พึ่งระดับพรีเมียม
เธอเป็นไง ลูกฉันสบายดี โอ้รับไปไม่ฉันเอาเงินเธอไม่ได้ตัวเธอเองก็ลำบากเหมือนกันฉันแบ่งให้ได้จะได้ช่วยค่ายาลูกเธอด้วยไม่ฉันเอาเงินเธอไม่ได้วันนี้เราจะได้เงินกันฉันสบายใจในยา
และเอก
เธอจะลำบากขนาดนี้ไม่ได้
แล้วผมซื้อไปไหนเนี่ย
ฉันเป็นห่วงเธอนะ
โอ้ยสมัน
ไม่เป็นไรหมอบอกว่าเดี๋ยวบางอย่างโตขึ้นแล้วมันจะหายได้เองใช่ไหมจากนั้นฉันจะมีเว้ลาแล้วก็กลับไปเรียนพยาบาลได้เราจะไม่เป็นไร
อัน อันนี จะ
แค่ต้องผ่านช่วงนี้ให้ได้แค่นั้น
นะ มันอืม
โอเค
และคืน
เอาล่ะพวกเราควรจะออกไปก่อนที่จะกลับมาบนบ้านบ่อยๆ
มา และคืน
เดี๋ยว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 ตามไป
และคืน
สวัสดี
ไข่โอ้ และคืน
อ๋อใช่เอ่ออันขอโทษนะเรื่องเรื่องเรื่องเงินนะฉันเดี๋ยวฉันจะเอาเงินค่าอาหารเที่ยงไปให้แต่คุณจะทำอย่างนั้นทำไมมันทำให้เด็กรู้สึกอับอายนะ
สกินบานาน่า สกิน บานาน่า อืม
เธอล้มในอ่างน้ำไม่ได้โปรดอย่าทำเลยเธอล้มถามเธอฉันก็จะบอกอย่างนี้ฉันเคยบอกแล้วว่าเธอป่วยแค่ไหน ขออย่าอย่างนี้เลยฉันลางานไปไม่ได้
ตกลงนี่เธออยากทำงานจริงไหมเนี่ย
โรงเรียนลูกสาวฉันนะคะ
ถึงเธอเป็นประธานาธิบดีฉันก็ไม่สนเห็นแถวยาวเหยียดนั่นหรือเปล่า
โอเค
และเธอก็โทรศัพท์รู้ใช่ไหมว่ามันผิดกฎของบริษัทนะ
ริชาร์ดเดี๋ยวริชาร์ด
ไม่เชื่อ
มันเกิดเรื่องที่โรงเรียนลูกฉันต้องไปแล้วค่ะฉันขอโทษ
เธอคงไม่คิดจะออกไปหรอกนะเจนายา
มันวุ่นวายไปหมดเขาบอกว่าฉันต้อง
เดี๋ยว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 
เจนายาเขาต้องมี
เดี๋ยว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 โอ้โห
แต่นี่มันขอร้องริชาร์ดได้โปรดเราอยู่กันแค่สองคนแม่ลูกฉันไม่มีใครอีกแล้ว
คุณลุก และคูณ
เขาต้องรีบกลับมานี่ในสามสิบนาทีชัดแล้วนะ
หายเป็น เสื้อไข่
ไม่ทัน
อยากจะไปหรือเปล่าล่ะ
อะไรนะ
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่นี้
ได้ได้เลยค่ะ
อะไรวะนี่เธอบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย
ชื่อว่าไข่กลางคืนเออถูกแล้วไข่กลางคืน
ฮะฉันต้องไปที่จุดคิดเงินเธอทำแทนเธอและเธอก็อยากให้ฉันช่วยถ้าเธอยังไม่ไปก็ลาออกเลย
ถูกเอ้ย
สามสิบนาทีนะเฮ้ย
โอเค เดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมขายสักเลี้ยงก่อน สักเลี้ยงสักเลี้ยงอืม ขายก่อนขายก่อน ขายแป๊บหนึ่งขายก่อนขายก่อน อืมอุปกรณ์ร้านค้าอุดเรียเนี่ย ขาย ขายขายสักเล็บสิ
ขอโทษค่ะ
จัน
เราฉันชื่อเจนยาวิลคินสันฉันเพิ่งจะข้ามถนนมานะคะ
โอเคขอบคุณ
ฉันรู้คุณเป็นใครค่ะ
อืมแล้ว
คือฉันกำลังพยายามถอนเงินสิบดอลลาร์จากบัญชีแต่ว่าเครื่องมันบอกว่ายอดเงินไม่พอตลอดซึ่งฉันรู้ว่าตัวเองมีเงินเหลือเจ็ดดอลลาร์
ขายกลางคืน เนี่ยขายกลางคืนพรีเมียม
เออคือที่ข้อความนั้นขึ้นเกิดจากที่บัญชีคุณจะถูกปิดหากคุณมีเงินน้อยกว่าจำนวนขั้นต่ำในการเปิดบัญชี
มา หนึ่ง
โอเคงั้นงั้นแล้วฉันฉันปิดได้ไหมขอโทษค่ะแต่คุณต้องไปต่อแถว
สอง สามสี่
ฉันรู้แต่แต่ว่าลูกสาวฉันขอโทษค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปดแปดอันก็กัน โอเค ลองทีละเกลือก่อน อื้อ แม่น แม่น พร้อมกันก็ได้เม่น ตุน เม่น กบ
ขอโทษค่ะฉันรีบมาเร็วที่สุดแล้วขอโทษนะคะคุณ
โอ้ โอ้ยดูดีหายไปไหนเนี่ย
ก่อนนะขอละไม่เข้าใจ ลมชับโอเคจะต้องใช้ยา
เดี๋ยวหยิบก่อน
ด้วย
เออ
ไม่ไม่นี่เธออารมณ์ไม่ดีแบบนั้นไม่ได้
โอ้ย โอ้ โอ้ยสักหนึ่ง สวัสดีอันนั้นนะสัตว์เลี้ยง
ไปเหรอจะได้อยู่ในที่
เอ้า ฉันต้องการขายสต็อกหมด
คือสิ่งที่เราต้องมาดูกันไม่ลูกอยู่กับ
โอเค
ปลอดภัย เขาบอกว่าเธอมาโรงเรียนแบบหิว
โอเค มีแบบเพิ่มส่งไหมอ่ะ
ฉันทำแล้ว
ไม่มีโทร
โอเคไหมฉันทำสองอย่างเพื่อให้พวกเราได้มีอะไรกิน
ทำไมกับก็
โอเคไหมเธอ กินอะไรไม่ได้
มีโอ้อันนี้
หมอบอกให้เอาอะไรให้กินฉันก็ลองให้ลูกกินทุกอย่างแล้ว
อันนี้สิบเอ็ดชั่วโมงนานอยู่นะ นานมากๆฝน โอเค
ใช้เข้าใจนะฉันไม่มีแก๊สเพราะงั้นก็เลยไม่มีน้ำอุ่นๆแต่ฉันก็อาบให้เธอฉันอาบให้เธอก็แค่หนาวมากๆแค่นั้นเองโอเคไหม
ขอร้องมาเถอะเออขอร้องขอร้องอ้าวอ้าว
ต้องไปตรวจสอบที่บ้านก่อน
ขอร้อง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 
บ้านเขาห่วงสวัสดิการเด็กมากเลยเนาะ เด็กที่สกปรกเลี้ยงดูไม่ดีเขาก็เข้ามาตรวจอ่ะ คุณครูประสานกัน
เม่น
เป็นบ้านเราก็ช่างมันเถอะ
เม่น
จะหยุดจะลาจะมาไม่มาก็ได้
ตุน ตุน เม่น
บ้านเขาห่วงสวัสดิการเด็กมาก
เวอร์เตอร์ ไม่ได้ผลอะไรเลย พี่พี่พี่
กับเมาทุกวัน
อันนี้หายาก พี่ขอแลกกูหน่อย คุณเจนเดลขอแลกกูหน่อย
เมื่อคืนนี้ฝนตกไหมลูก
ฝนตก
พยากรณ์อากาศจิ
ฝนตกนะครับ ใช่ไหมผมว่า
ตุ้ม
อ้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าอ่า โอเคสิ้นสุด อ่า อ่าสภาพอากาศ ในสี่นาทีโอ้โหโอ้อ้าเอา โอ้โห ว้าโอ้ my god ยังไม่ได้มาเลยนี่ อุ้ยฟ้าผ่า โอ้และคุณ เออ อ่าอ่า อ่า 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 และคุณใช่ไหม เห็นอยู่ อ่า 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 และคุณ <gasps> โอ้ my gosh โอ้ my god และคุณจะมาได้สักที
คนขับชนฉันตกข้างทางฉันจะได้
โอ้ย เอาไม่ใช่และคุณ
มึงไม่รู้
ไอ้ไหนตัวและคุณ
ฉันขอดูใบขับขี่กับทะเบียนรถด้วย
ชู อู้ อู้ โอ้ my god อ่ะอะไร
ทะเบียนรถหน่อยเฟ้อแล้วบอก
มันสาบมันสาบหรอกลูกคู่กลางคืน
พอเลยฉันคุยเอง นายร้อนเกินกลับไปที่สอนอเลยไป
และคุณ
กูเจอมึงอีก
เมื่อกี้
ว่าที่
เดี๋ยว
ทางเอาหัวมึงให้กระจุยแบบถูกกฎหมายเลยได้ยินไหม
ออกไปเลยไป
เล่นแม่งให้หนัก
โอ้ย และคุณ หายไปไหน
มีใบขับขี่กับทะเบียนรถไหมคะคุณ
อ๋อไม่มีเหรอ
มันหมดอายุค่ะ
สมัน
ฉันรู้ ฉันจะได้ค่าจ้างวันนี้ แล้วก็กะว่าจะไปจัดการค่ะ วันนี้
และคุณแบบแบบ
ฉันต้องเขียนใบสั่งและยึดรถคุณไป
อุด
ขอละขอละฉันฉันฉันจำเป็นต้องมีรถนะคะ
โอ อา
จ่ายค่าปรับ
อา
ไหวไม่
อา
คุณ
คุณ
ถูกจับนะ
โอ้ย
แต่เขาไม่อยาก
ลาก่อนนะไม่
มาไหมล่ะ
ไป และคุณ
อยู่นิ่งๆอย่าไปไหน
โอ้โหย โอ้ย และคุณ อายานี่สุดก็มาสักที ขออีกตัวหนึ่ง
ก่อนครับ ไม่ครับ ไม่ครับขอบ
แล้วก่อนกบ
ครับ
บาย
ฉันเรียกมิเชล มาแทน อือ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เธอหายตัวไปสองชั่วโมง
อุ้ย
ดูเธอสิ
โอ้
หืม
ไข่พรีเมียม อ๋อ
ไปห้องทำงาน
อันนี้ไข่พรีเมียมหรือเปล่าห้ามเจริญโพ อ่ะทีละ อ่าเอาไปเอาไปไปไป ไปไปไป
ดูเธอสิ
เอาไปอ่ะ
ตัวเปียกน้ำหยดเลอะพื้นไปหมด
แม่น ตูน
ฉัน
เออ
ฉันคงต้องไล่เธอออกแล้วล่ะ
แล้วก็แม่น
ฉันต้องการงานนี้
โอ้ถ้างั้น
ไม่เอาครบ
เธอก็ควรคิดแบบนั้นก่อนจะมาถึงที่นี่สายสองชั่วโมง
ไม่เอาไม่เอา ผมไม่เอาก็ไม่เอา
ฉันรู้เธอข้ามถนนไปธนาคารนั่นมีเชลเขาเห็นว่าเธออยู่ที่นั่นเธอบอกฉันว่าจะไปโรงเรียนนี่
ไม่เอากบ จิบ ไม่เอาไม่เอา หู
ฉันพยายามจะเอาเงินไปให้ลูกฉันเธอต้องใช้ซื้ออาหาร
โอ้ โอ้ เก่งมาก
คือเธอเธอแม่งมีแต่ข้อแก้ตัวเต็มไปหมดฉันเสียใจแต่ฉันคงต้องไม่เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่เสียใจ
นกฮูก
เพราะว่านี่เธอทำตัวเองล้วนๆเลย
ไม่ ไม่รักคุณไหมอ่ะ
เธอโดนไล่ออก
โมโหร้อง
ขอค่าจ้างได้ไหม
แม่น
โอ้อยากได้เงินเหรอ รู้ไหมพอโดนไล่ออก เช็คจะไปทางไปรษณีย์
มาไม่สุด สุดยอด
นี่ละกฎของบริษัท
ฉันรอเช็คผ่านไปรษณีย์ไม่ได้ฉันต้องจ่ายค่าเช่าแล้วก็ต้องเอาเงินไปให้ลูกเธอจะได้กินมื้อเที่ยงได้สักที
แล้ว เธอจะให้ฉันทำอะไรล่ะฮะ
สามเครื่องสำอาง
เช็คก็อยู่ตรงนั้น
ชื่อแอมนู
ฉันไม่ให้อะไรทั้งนั้น
ใส่แล้วไม่รู้
ใส่หัวออกไปจากที่นี่เลย
อุด จุด จุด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 
โจ
ซื้อมันทำไม อืม ฉันงง และคูณและคูณและคูณหนึ่ง มันสามารถทำอะไรได้ฟีด ฟีดดูก่อน ดู ดู ไอ อ่า เอาไป แอปเปิลสามร้อยกิโล และคูณ กลับมาก่อน และคูณและคูณ ฮัลโหลและคูณ และคูณ และคูณ และคูณอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ และคูณนี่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  อ่ะเอาไปและคูณ
คุณหายไปไหนผมโทรหาคุณทั้งวันเลย
เดี๋ยว และคูณเอามาปากกา
โอ้นี่คุณ เอออะไรวะ
ฉัน
ไป
เนี่ย
ต้องการค่าจ้าง
ขโมยของ แล้วมั้ง
เธอไม่เข้าใจ
ช่างมัน
คำว่าไปรษณีย์หรือไง
จนถล่มสุขาด
เธอไม่มีที่ให้ฉันกับลูกซุกหัวนอนไม่ได้ขอล่ะ
คุณขโมยคนการ เอาติดอะไรเนี่ย
ทำไมเธอคิดว่ามันเป็นปัญหาของฉัน
โอ้โหส่วนเกะกะมาก
เธอโดนไล่ออก
โอ้
ไถหัวออกไปซะ
ยโอ้โห
เฮ้ย
แป๊บกลับมาส่วน
โอเคทีนี้ผมผมผมจะไปรับคุณตอนตอนตอนวันเสาร์
What the hell
เป็นยังไงครับ
และคุณและคุณ
เจนยา
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
คือผมสงสัยว่าที่นี่ขายแบ็คแอนด์ไมล์ไหมขอโทษทีนะคุณไม่ควรจะเข้ามาในนี้ของแก
เจอ และคูณอะไรเลย อืมอันนี้กำลังโตอยู่ใช่ไหม โอเค
เอาเงินมาสิวะไอ้แก
เติมอันนี้ก่อน
รู้แล้ว
อันนี้เออ
วางมันลง ลงไปอยู่กับพื้น
โดนเจอคน
เอาเงินมาสิวะ
เฮ้ยและคุณ เอ้าและคุณน่ะ อ๋อไม่ใช่
เอาเงินใส่ลงกระเป๋าไปเอาเงินให้เขาไป เอาเงินมาดิ เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่เงย
หยิบขึ้นก่อน เฮ้ยและคุณ โอ้ย และคุณ เดี๋ยว เชียว ดู มันสามารถขโมยของ อยู่ดีๆก่อนและคุณ ไม่ได้ผลอะไรและคุณเนี่ย และคุณไม่หิวอาหารเนาะ
ตามไปคน
ตรงนู้นไม่มีผล
เขาอ่านป้ายชื่อฉัน
มีเหตุปล้นเกิดขึ้นและผู้หญิงที่เคยทำงานให้ผมเขาเป็นคนวางแผน
อ่า
อย่า
ยิง ยิงไม่เลย
อย่า
เธอรู้จักมันเจนยา
ยิงไม่เลย
มันงานนี้ได้เทแน่ใน
ยิง ยิง
มาดูกันว่าจะเป็นแม่แบบไหน
หนึ่งร้อยกิโลขึ้นไป
อืม เวลาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ยชีวิตบัดซบจริงๆเลย
ที่ซื้อ
พี่
ห้อง
พี่
จะยิงลูกกูทำไม ลูกกูไปทำอะไรให้ อย่ายุ่งกับลูก
อ่ะ
นี่
โอ้อะโอ้โหขึ้นยากอ่ะ
โจนส์
อ่ะขึ้นได้ละ
ให้เธอเข้ามา
ให้ไปคอนที่น่าสงสารก่อน โอ้ เอาขึ้นมา อ่ะ
สวัสดีอีก
ขึ้นมา
เดี๋ยวเธอช่วย
อ่ะ หกเดือนที่ผ่านมา
อะไรเนี่ย
ใช่เละเทะไปหมด
แป๊บนึงเพื่อนเอายังเอายังไงนะ
ครบ ดูเหมือนหมอนี่พยายามจะปล้นและ
ให้กับคนนี้หน่อย
คนนี้เป็นผู้จัดการ
อืม
โดยระยะเผาขนหนึ่งนาทีหัวหนึ่งนาที
นี่เลย
ทั้งคู่ยิงใส่กันเลย
ใหญ่ที่สุดในโลก เอ้ย
แล้วกล้อง
โอเค
ใช้ได้ไหม
อ่ะนี่แหละที่ผมอยากให้ดู ทุกๆอย่างใช้งานได้ปกติกำลังย้อนภาพ
อ่ เอายัง
เจ้าหน้าที่เก้าหนึ่งหนึ่งแจ้งว่าศพเจนยาในขึ้นศาล เธอโทรมาแจ้งว่าถูกคนวางแผนเธอเลยโทร
ที่ฉัน
มีเอกสารทำงานของ
เสียไป
ดูเหมือนสองหน่อนี้จะเข้ามาปล้น และเธอก็แค่มารับเช็ค มีใครรู้จักเธอไหม นักสืบเทเรมอน คุณเห็นเหตุการณ์เหรอ
ฉันแค่เห็นเจนยาเข้าไปในนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงปืนฉันเลยหนี
เล่าอะไรเรื่องเธอได้บ้าง
เธอเป็นคนดีค่ะ เธอเป็นแม่ที่ดี เธอไม่มีทางทำอะไรแบบนี้
เธอเป็นประเภทที่จะวางแผนปล้นไหมครับ
ไม่มีทาง เธอไม่ทำแน่ เจนยาเป็นเพื่อนของฉัน คือฉันรู้ว่าใครเลว และเธอไม่ใช่แบบนั้นเลย ไม่โกหก อันนี้พูดความจริงเลย เธอไม่ทำแบบนี้แน่ เธอเป็นแม่คน เธอมีลูก เธอมีแค่นั้นเลย
คิดว่าเธอรู้จักคนที่เข้ามาปล้นที่นี่ไหม
เธอไม่คุยกับคนอื่นด้วยซ้ำ
ฉันจะให้เจ้าหน้าที่มาซักคุณเพิ่ม
พวกคุณต้องช่วยเธอ น้ำมันเยอะมาก และฉันเป็นคนเดียว ตอนนี้คุณไม่รู้หรอกมันเป็นยังไง เธอไม่ทำแน่ ฉันบอกเลยว่าเธอไม่ทำแบบนั้นแน่
ขอบคุณที่สละเวลา
ใช่ เธอต้องมีเหตุด้วยแน่ๆเธอไปพร้อมรถผู้ต้องสงสัย
ส่งส่งคนได้ไหมไม่ได้โถ่
กระจายข้อมูลเรื่องรถเธอกับเธอในฐานะผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัย
ยังมาส่งสิ
คุณยังต้องทบทวนอะไร
มาส่งยังไง
อย่างนี้
ฉันจัดการเอง
อ๋อ
แล้วก็ไปหาตัวจับทะเบียนรถแถวนี้มาด้วย
อ๋อ เพื่อน
ได้เลย
เออต่อไปค่ะ ฉันต้องขึ้นเงิน
โอ้ my god โอ้
บัตร
โหย
ขอบัตร
โอ้ my god เดี๋ยว โอ้ผมกระโดดสูง ผมกระโดดสูงมาก
โดนขโมย
โอ้ my god เข้าหลุมดำไหม
แต่
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหมโอ้โหได้โอ้โหโอ้โห
ฉัน
What
เคย
the hell ผมเข้าหลุมดำได้
ฟังนะมันเป็นระเบียบของธนาคารฉันไม่
โอ้ อือ
ฉัน
ผมเข้าหลุมดำได้โอ้ my god
ฟังนะฉันเข้าใจ
อ่ะ ถ้าลบล่ะ
คุณคุยกับ
มาทำไมกัน
บางทีเธออาจ
อ้าวไม่สูงเลย
เสียใจ
เออ โอเค เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนก่อนโอ้โหโอ้ ลิงกังคูลิงกังคู กังคูกังคู ดิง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  นี่มาเล่งใหม่ อ่ะไป อยู่ไหมเนี่ย เออ
ธนาคารและสินเชื่อเบเนโวเลนส์นิโคพูดค่ะให้ช่วยอะไรคะ ค่ะ
ต้องค่ะ นิโคล ฉันเป็นผู้จัดการ ค่ะ ค่ะ เอ่อผู้หญิงผิวดำสูงประมาณห้าฟุตเจ็ดนะ ตอนนี้เธอสวมเอ่อเสื้อกั๊กแดงกับยีนส์ เธอมาที่นี่บ่อยมากค่ะ เธอ เธอทำงานฝั่งตรงข้ามที่ซูเปอร์เซ็นเตอร์ รู้จักชื่อเธอไหม ฉันฉันจำนามสกุลเธอไม่ได้อะ มันน่าจะประมาณว่า เจเน มั้งนะ เจเนยาวิลคินสันไหมครับ คุณคุณรู้ได้ยังไงเนี่ย
ให้ร้อนเป็น ถึงก็ออกไปถึงถึงยัง
โอ้พระเจ้า
ยังซาตัวโลก
เธอมีระเบิด สายไปนะครับ คุณไล่เธอไปวันนี้ ถูกต้องตามนั้นเลย
อาเรียวิลคินสัน นี่ใคร ลูกสาวเธอ ลูกเธอป่วยจะได้ยาก็พาเธอไปโรงพยาบาลตลอด
แล้วถั่ว
ไม่ใช่ชีวิตมันโคตรเหี้ยเลยพี่อาม
เธอเป็นคนดี
ก็ขอเซ็นเซอร์ด้วยนะมีคนพูดคำหยาบ
มันเอาเงินไปขึ้นธนาคารมันไม่มีบัตรประชาชน
เรื่อง
เจ้าหน้าที่ธนาคารก็เจ้าหน้าที่ธนาคารก็รู้จักมันเพราะมันก็มาตั้งบ่อยเนาะ
เออ มามามา
แล้วทีนี้ก็ไม่ขึ้นเงินให้
เออ เออ
มันก็เลยเอาปืนที่ไอ้โจรนั้นขึ้นมาขู่
โอ้
บอกขึ้นเงินให้หน่อย
ไม่
แล้วไอ้เจ้าผู้จัดการมันเห็น ก็ว่าอีนี่มาปล้นธนาคารแจ้งตำรวจว่าอีนี่มาปล้นธนาคารที่จริงมันจะแค่เอาเงินเดือนมา
โอ้ โอ้ อืม
แล้วแล้วกระเป๋ากระเป๋าที่มันหอบของเล่นลูกมา
อ่ะเอาไปไหมมะม่วง โอ้
มันมีไฟอยู่ในนั้น เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกตำรวจเขาเอาระเบิดมาด้วย
อืม
เอาอี
เหี้ย เหี้ยชีวิต
ชีวิต
อันนี
แล้วก็เล้ยสัตว์
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแคนดี้บ็อกซ่อม
นี่พี่อาม
ลืม
พี่อามดูหนังด้วยกันเถอะ
มีแคนดี้บ็อกซ่อมไหมอ่ะ
อืม
แล้วใครบอกมึงให้แดกเหล้าทุกวัน กูก็บอกว่าพอพอพอก็ยังจะแดกทุกวัน แดกมันได้อะไรดีฮะ กลับมาก็เมาอยู่เนี่ย
อืม
หยุดทะเลาะกัน
โอ้
สร้างกำลังขายทิปอยู่เนี่ย
อืม
คนดู
ไอ้ที่ใครวะ
คนดู
มีคนดูกี่ล้านวิวแล้วเนี่ย
ศูนย์
คน ศูนย์คน
เริ่มต้น
มีร้อย
พี่โอ พี่โอ
มา
ขอ
มีร้อยล้านวิวค่อยมาคุยนะถ้ามีศูนย์ไม่ต้องมาคุย
ศูนย์ศูนย์คนดู
เอามีอะไรศูนย์มีเสีย
ผมไม่มีเพื่อน
โอ้โห คิดว่าอะไรอะลูก
คลิปไทย
ค่อยๆทำไปลูก ถ้าเกิดทำดีมีประโยชน์เดี๋ยวคนก็ค่อยๆดูเองแหละ
Candy Blossom สวัสดี
เมอเป็นเด็กไม่ดีไม่มีใครอยากดูหรอก
แล้วแล้วคุณดู
ไม่ เหมือนรู้สึกแบบ
จะรู้ยังไงอ่ะ
คือต้องอ้วกอะ
โห ไอ้บ้าร่างกายแกเป็นอะไรเนี่ย
จริงๆนอนไม่ได้เลยหรือความรู้สึกอย่างนี้นะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าเป็นอย่างนี้กันนั่งก่อน เปิดพัดลมเป่าหน้าพี่แอมเดี๋ยวดีขึ้นเชื่อหนู
ไม่มันมัน มันเหมือนแบบต้องร้องคออ้วกอะ
อุ๊
ถ้าไม่อ้วกนี่คือนอนไม่ได้อะ
บ้าบอคอแตกมากค่ะ
ห้ามอ้วกใส่ที่นอนผมนะ
ไหนอะที่นอนผมอยู่ไหน
เนี่ย
ที่น้องสุดหรู ขายต่อกูร้อยเดียวยังไม่ซื้อ
เดี๋ยวอย่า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 อ้วกอย่า อย่าอ้วก
ขายต่อร้อยเดียวแม่ยังไม่ซื้อเลยลูก
เออเออเออ
ลุก ลุก
เออเออ
โอ้ยลุก
เบอร์พิตตี้มากินนี่
โรค
ลุก
จะได้ยาก็พาเธอไปโรงพยาบาลตลอด
นอนตรงนี้ก็ได้อะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อก็ขนไปนอนกรุงเทพคนเดียวแหละ
เธอเป็นคนดี
ที่นอนก็แข็ง
เฮ้ย ฉันเบื่อ ไปละ